Fud Fid Fo Fi
สวัสดีค่ะ พบกันเหมือนเดิมนะคะ ช่วงเวลาเย็นๆ แบบนี้รายการ Fud Fid Fo Fi นะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ เรากลับมาเช่นเคยเนี่ยเราก็อยู่กันที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขารังสิตนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของแบรนด์หรือว่ายี่ห้อสินค้าเนี่ยจะมีอยู่สำนวนหนึ่งนะคะ ที่หมายถึงคนที่เป็นสาวกเสื้อผ้าของใช้แบรนด์เนมโดยจะเลือกซื้อนะคะ แต่ยี่ห้อดังๆ แพงๆ เท่านั้นนะคะเขาจะเรียกกันว่า Tag hag เนี่ยแหละคือ tag นะคะ T A G tag ค่ะ ก็คือป้ายติดราคาสินค้านะคะ ส่วน tag hag เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นบุคคลที่จะชอบใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนม มาดูกันและกันตัวอย่างเป็นประโยคค่ะ That girl is wearing brand names from head to toe. She is such a tag hag. ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะคะใส่แบรนด์เนมตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย เธอช่างเป็นสาวกแบรนด์เนมจริง ๆ เลย แล้ววันนี้เนี่ยนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรายังมีสำนวนที่เกี่ยวข้องกับหนุ่มๆ มาฝากกันด้วยนะ Five o'clock shadow พอจะเดากันออกหรือเปล่านะคะ ว่าสำนวนนี้จะหมายถึงอะไรกันเนาะ จริงๆ แล้วมันก็คือหนวดที่เพิ่งขึ้นของบรรดาหนุ่มๆ หลังจากที่โกนหนวดไปเมื่อตอนเช้านี่เองล่ะค่ะ จะมีลักษณะเป็นสีเขียวๆ นะคะ หรือว่าอาจจะหมายถึงตอขนที่เพิ่งขึ้นใต้วงแขนของสาวๆ ก็ได้ค่ะ แล้วทำไมต้องเป็น five o'clock ก็เหมือนนะนะคะ เราไปทำงาน เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ก่อนไปทำงานโกนหนวดแล้ว แต่ว่ากว่าจะ ห้าโมงหนวดมันก็เริ่มขึ้นอีกแล้ว ก็เลยเป็นเงาในช่วงเวลา ห้าโมงเย็นค่ะ มาดูตัวอย่างประโยค Men with a five o'clock shadow look handsome ผู้ชายที่มีหนวดขึ้นนิด ๆ นะคะทำให้พวกเขาดูดีดูหล่อจังเลย เกร็ดความรู้อาเซียนนะคะ หลังจากที่เมียนมาเนี่ยนะคะ เดินหน้าปฏิรูปแล้วก็เปิดประเทศนะคะทำให้ประชาชนมีอิสระในการแต่งกายมากยิ่งขึ้นค่ะ กลุ่มวัยรุ่นในเมียนมานะคะ ก็เริ่มหันมาสวมใส่เสื้อผ้า แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกันกับแฟชั่นตะวันตกละค่ะ แต่เมื่อไปยังศาสนสถานของเมียนมาทุกแห่งเลยนะคะ ห้ามสวมกางเกงขาสั้นกระโปรงสั้น ๆ ห้ามเลยเป็นอันขาดเลยนะคะ สุภาพสตรีเนี่ยก็จะสวมกางเกงขายาวนะคะ หรือว่ากระโปรงยาวค่ะ และบางแห่งเนี่ยก็จะมีบริการเช่าผ้าถุงหรือว่าสรงไม่ต่างกันกับบ้านเราเหมือนกันค่ะ วันนี้ขอบคุณ True Vision Group และก็ ซี ที Bright Holdings พบกันใหม่ในครั้งต่อไปรายการ Fud Fid Fo Fi สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
Fud Fid Fo Fi.